สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่อง เสี่ยเษมรถขุดนะครับสำหรับเที่ยงนี้นะครับ กำลังพักเที่ยงนะครับ ก็วันนี้ได้มีนะครับ รถหกล้อมาช่วยขนดินนะครับ ทีมงานของตูนดำซิ่งนะครับโน้นอยู่ทางโน้นครับ ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ก็นะครับผม นะครับกับน้องเป้นะครับ มาทำกับข้าวกันนะครับ นี่ครับ ได้อะไรเนาะพ่อครัว สวัสดีครับพ่อครัวครับ สวัสดีครับ
ได้ลูกชิ้นครับ
ทำ ลูกชิ้น โอ
ครับ
้
ไส้กรอกไส้กรอก
กับข้าวเที่ยงวันนี้
ครับ
ทำอะไรอีกนี่เนาะ มีกี่อย่างเนาะนี่
ลูกชิ้นกับไข่แค่นี้แหละครับ
กับข้าวเที่ยงนี่ โอ้ดู ยึดที่นอน หมดเลยนะครับ <laughs> ในตรงนี้ <laughs> ห้องครัวไอ้ <laughs> ดูนะครับพ่อครัวกำลังทอดลูกชิ้นนะครับ กับข้าวเที่ยงนะครับ กินง่ายๆเนาะ
ง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายครับ
อยู่ง่าย อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้
อยู่ตรงนี้ <laughs> นะครับนี่ เป็นทั้งคนขับเป็นทั้งพ่อครัวนะครับ ในตัวเดียวกันนะครับนี่ นะครับ เป็นผู้บ่าวเด้อครับนี่
น่าจังผู้บ่าว
ผู้สาว ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับนี่ พี่เปรถขุดนะครับ ชื่อในเฟซ ชื่ออะไรนะ ในเฟซบุ๊กอะ
เหมือน เหมือนกันเลย
ด่วนเปบ่
ครับ
ด่วนเปรถขุดนะครับ
ไม่ครับ
คนขยันนะครับนี่ ยังเป็นโสดอยู่ นะครับกับข้าวของเราก็มีนะครับเอ่อทอดลูกชิ้นกับทอดไข่นะครับแล้วก็นี่มีปลากระป๋อง เดี๋ยวดูหม้อก่อน ในหม้อก็มีต้มนะครับต้ม ต้มหนังหนัง
หนังวัว
ข้าวนะครับ
ชมภาพยนตร์
ต้มภาพยนตร์หมู
ภาพยนตร์วัวเนาะ
<laughs> มาดูเต็นท์ของเรานะครับนี่เต็นท์ของเรา <laughs> เห็นไหมครับ สีอองตองนะครับสีชมพู นะครับ อืม หนุ่มๆอยู่ทางนู้นนะครับ
โนมือแล้ว เลือกกระตู้
<laughs> นะครับ กำลังจอดนะครับจอด พักเที่ยงอยู่นะครับ ร้อนมากนะครับอากาศวันนี้นะครับ ตอนเย็นมาไม่รู้จะยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องหรือเปล่านะครับ ก็รอ ดูตอนเย็นอีกนะครับ
เจอดำตูน
เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะอัปเดต หน้างานให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มา เพิ่มพลังก่อนนะครับทำกับข้าวก่อน ดูพ่อครัวครับ
พักพักกินข้าวกินข้าวเที่ยง
มีมีแต่หนุ่มๆนะครับทีมงานนี้นะครับ
งานนี้มีแต่กระเทย
<laughs> มีแต่ผู้บ่าวเด้อครับทีมงานนี้ใครสนใจก็ ติดต่อมาเด้อครับ
โตมาพอ
<laughs>
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
ทำงานก็เก่งทำกับข้าวก็เก่งนะครับ ใครไม่รักก็เสียใจเลยเด้อ
อืม
<laughs> ท้านะ
จองพอ
<laughs> ว่านะนะว่านะแน่
โอ้วันนั้นนะ
บืนจาบืนงอยเออเถอะ
<laughs>
โอ้ ผมคนเสรนครับ <laughs> ภาษาก็ได้หลายภาษานะครับ สำหรับ คนสุรินทร์นะครับภาษาท้องถิ่นก็เป็นภาษาเขมร ก็จะ เว้าได้ทั้งลาวทั้งซวยเขมรซวยลาว นี่ครับ ก็ได้เปรียบ นะครับ ภาคอื่นๆนิดหน่อยนะครับ อีสานบ้านเฮา <laughs> เย่ยนะกับบ้าน <laughs> ยายบ้านปีใบภาษาเนาะ อืมอย่าว่าเด้อคนสุรินทร์ครับ คนสุรินทร์เดี๋ยวนี้เขาไม่กินสุราแล้วนะครับ วันนี้ก็ น้ำหวานก็หมดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวตอนเย็น ตอนบ่ายนี้ไปซื้อมาด้วยเด้อ เพิ่มพลังนะครับมีแต่สปอนเซอร์กับ เอ็มร้อยครับ นะครับมาดูวิธีทอดไข่นะครับ ทอดไข่เป็นเหมือนกันนะครับ
อ่ะยังโทษใครเป็นพอ
<laughs> โอ้ นะครับบริเวณรอบๆบรรยากาศ นะครับร้อนมากนะครับวันนี้ สองคันครับตูนดำซิ่งเนี่ยนะครับเสื้อเหลืองไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง นี่ครับเดี๋ยวนี่ครับ
ถ้าเดี๋ยวผมอ่านเลย
โอ้ มั่ว มั่วมั่วจะอันเฮ้ย บายจะอันเฮ้ยนะมั่ว เป็นภาษาพื้นบ้านครับเรียกกินข้าวนะครับ ก็อย่าว่ากันเด้อครับพูดได้หลายภาษาเนาะธรรมดา <laughs> เว้าได้หลายภาษาครับ ไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็กลุ่มเดียวกัน
พวกแหงเราตลับเอาเลย
<laughs> แม่นบ่
ตลับหน้าตลับในอ่ะ
โอ้ยดูผู้บ่าวทอดไข่ด้วยครับ
โอ้ยหยับเพลินเลย
<laughs> ดูยึดพื้นที่ ผมนอนหมดแล้วนะครับนี่ <laughs> มาทำครัวที่ <laughs> ที่ผมนอนนะครับที่ครัวที่นอนเป็นที่เดียวกันนะครับนี่ โอ้ไม่ใช่แก๊สหมดแล้วบ่เนี่ย
ตีนมไต
ดูนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ คนหนุ่มทอดไข่นะครับ
อยู่ง่ายกินง่าย
โอเคครับ <laughs> ที่เรา ติดตามชมนะครับ ผลงาน นะครับ ทีมงานของเรานะครับ
เราจะอยู่กันยังไง
ครับ ติดตามชมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตหน้างานให้ชมนะครับตอน ค่ำๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็ ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับสวัสดีครับผม